เวลาที่แพรใช้นะคะ แพรจะทาลงไปบนหน้าเลยนะคะ โดยที่ไม่ได้ทาครีมบำรุงอะไรก่อนเลยนะคะ คือเพราะว่าเขามีตัวบำรุงอยู่แล้วเนาะ มีสารสกัดที่ช่วยบำรุงผิวอยู่แล้วนะคะ ก็ทาลงไปได้เลยนะคะ แทนครีมบำรุงผิวได้นะ เนี่ยทุกคนจะเห็นเลยนะว่าแบบ เขาเกลี่ยง่ายมากอะเกลี่ยแป๊บเดียวเองอะแบบซึมไปละ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกเหนียวเหนอะหนะอะไรนะคะ ทาแล้วหน้าก็จะมีความเนียนขึ้นมาเลยนะคะ ทุกคน เหมือนเราทา makeup base นะคะ หรือว่าทา primer อะไรเงี้ย แต่ว่าตัวนี้ไม่มีซิลิโคนนะคะ เหมือน primer เนาะก็ไม่ต้องกลัวว่าจะอุดตันผิวนะคะ วันไหนที่แพทขี้เกียจแต่งหน้านะคะ แพทก็จะทาครีมกันแดดหลอดนี้ แล้วก็ทาคอนซีลเลอร์นะคะ ทาปากเขียนคิ้วออกจากบ้านได้เลยนะคะ คือซื้อมาหลอดหนึ่งนี่ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ ตัวนี้เขาช่วยคุมมันได้ดีพอสมควรเลยนะ คือรู้สึกว่าแบบทาแล้วหน้ามันไม่ค่อยมันเยิ้มเท่าไหร่นะคะ ในระหว่างวันเนาะ โดยที่ไม่ต้องทาแป้งก็ยังอยู่ได้นะคะ รู้สึกว่าเออช่วยคุมมันได้ดีพอสมควรเลยนะ ในส่วนของประสิทธิภาพการกันแดดนะคะ ตัวนี้นะคะเขามี เอส พี เอฟ ห้าสิบ บวก พี เอ สี่ บวกนะคะ ซึ่งเป็นค่าที่สูงมากๆนะคะ ก็กันแดดได้สบายมากนะคะ คือไม่ต้องห่วงเลยว่าหน้าจะหมองคล้ำนะ อันนี้คือใช้ในชีวิตประจำวันทั่วไปได้เลยนะคะ แพรรู้สึกว่าระหว่างวันบางทีแพรเจอแดดค่อนข้างบ่อยเหมือนกันนะคะ แต่ว่ากลับมาบ้านทีไรก็ไม่รู้สึกว่าหน้าหมองคล้ำนะ ก็ถือว่าโอเคมากๆนะคะ เป็นกันแดดที่ดีตัวหนึ่งเลยแหละ ก็สรุปนะคะครีมกันแดดโจลีน่าพลัสนะคะ ก็เป็นครีมกันแดดที่ดีเลยนะคะ แพนแนะนำนะคะ ทุกคนก็เป็นบำรุงในตัวได้ด้วยกันแดดได้ดีด้วยนะคะ คุมมันดีด้วยนะคะ แล้วหน้าเนียนขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็เป็น makeup base ได้ด้วยนะ ถือว่าซื้อมาหลอดเดียวก็คุ้มเลยนะคะ ยิ่งถ้าใช้คู่กันกับครีมรกแกะในตำนานของเขานะคะ โอ้โหแบบยิ่งจะมีประสิทธิภาพที่ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่แพนแนะนำทุกคนนะคะ ก็ลองไปดูกันนะคะ ใครสนใจอยากจะลองซื้อมาใช้ดูบ้างนะคะ เขาก็มีขายทางออนไลน์นะคะ ทุกคนที่ ไลน์ แอดนะคะ โจลีน่าพลัสนะคะ หรือว่าแฟนเพจโจลีน่าพลัสนะคะ